สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้พามาชมหล่อน้อยใส่ท่อไอเสียครับ ไปทำท่อมาครับ โอ้ก็ ทั้งสองคันเลยนะครับ ทั้งสองคัน น็อตจับขาเนี่ยครับ ขาท่อไอเสียครับ ขาดคาเสื้อเครื่องนะครับ แล้วก็ให้เหลาบงออกทุกตัวเรียบร้อย มีน็อตอยู่4ตัวครับ คันนี้ขาดไป ตัวเดียวหรือสองตัวเรา คันนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียว ฝั่งนู้นล่ะคันนู้นล่ะ
ครับ
คันนู้นล่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหมือนกัน ตัวเดียวแล้วมัน เวลารถติดเครื่องแล้วมันสั่นนะครับมันสั่น ทำให้เสียงท่อมันดังไม่เพราะครับ คันนู้นก็ทำมาเรียบร้อย ไป ปะ เรียบร้อยครับทั้งสองคัน เนี่ยผมจะบอกให้จะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าถ้าท่อมันรั่วได้นะครับควันดำมันออกปุ๊บ มันก็จะยิงมาทางนี้เลย มาหาเครื่องนะครับ เอ้ยไม่ใช่มาหาเนี่ย ใบพัดลมนะครับ ตรงนี้มันจะดูดจากนู่นแหละ บางท่อก็รั่วบนบางท่อก็รั่วล่าง ถ้ารั่วล่างนี้อันนั้นปัญหาเลยมองไม่ออกครับรั่วล่างก็ เนี่ยครับมันจะดูดมาทางนี้เลยนี่ใต้นี่ดูดปุ๊บมันก็วนไปนี่คืน ทำให้รถ อาการร้อนได้แล้วอีกอย่างครับนี่ ตัวนี้นะครับ มันก็จะดูดเข้าไปด้วย กรองอากาศนี่ครับดูดไปก็ ทำให้ กรองเนี่ยมีแต่เขม่า ดำเลยนะครับโอ้โหนี่ดูมีแต่ยักษ์ใหญ่เลย ยังไม่ได้เช็คดูกรองอากาศเลยครับเนี่ย มันไม่ได้ดูดเข้าตรงนี้นะนี่มันดูดเข้าตรงนี้นี่นี่ นี่ โอ้ยนี่ ที่มันดูดกรองเข้านี่ ที่ดูดอากาศครับ ทำให้รถโหลดได้ครับเนี่ย บางที เราก็ไปสันนิษฐานเกี่ยวกับปัญหาเครื่อง หรือปั๊มดีเซลนะครับโหลดจริงๆแล้วบางคัน ก็อยู่กับตัวกรองตัวนี้ด้วยนะครับกรองอากาศ ดูดเขม่าไอเสียเข้าไป แล้วตันนะครับผมเจอแล้วผมก็เลยได้ประสบการณ์ เอามาทั้งสองคันปุ๊บผมเช็คเลยว่า คันไหนท่อ ไอเสียรั่วผมก็จะต้องเอาไป ทำการ ปะนะครับ ปะผุ หรือว่าอุดรอยรั่วให้หมดเลยนะครับ ไม่ให้เขม่าไอเสียมันออกได้ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างบน เจอปัญหาจริงครับ ประสบการณ์จริง เลยทำคลิปให้ทุกท่านที่เล่นแมคโครนะครับ ได้รู้นะครับ แบ่งปันความรู้กันครับ นี่ครับ ท่อนี้ก็มีผุแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ทะลุนะครับ เปลี่ยนท่อแป๊บมาใหม่ นี่ก็จะใส่ประกับเข้าไปครับ นี่จะเป็นประกับสเตนเลส ปั๊บ นี่รัด ระวัง ระวัง นี่ประกอบเข้าไป ตัวน็อตสี่ตัวจับฐานเนี่ยสำคัญมากเลยนี่ นี่เขาเรียกว่าฐานท่อไอเสียครับ น็อตสี่ตัวเบอร์ 17 จับอยู่กับเสื้อเครื่องเลยนะครับ ส่วนมากถ้าเราใช้ไปปุ๊บ น็อตมีอาการหลวม มันจะสั่น พวกนี้จะสั่นแล้วทำให้น็อตขาดคาในเสื้อนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบงออกครับ บงออกทั้งสองคันแล้วครับ บงออกเรียบร้อย เบอร์อะไร เบอร์อะไร 17
17 ก็หลวม
นี่ เบอร์อะไรวะ 14 ป่ะ
14 ไม่น่าจะเข้า
<coughs> เงา
ไปดูเบอร์ 15 กับ 16
ชิบหายแล้ว เบอร์ 17 หลวมอีก นี่ นี่ไง เบอร์ 14 <coughs> ประมาณนี้เลยนี่ ใส่ไปข้างล่างเลยครับ หลบ เออ ต้องใส่แบบนี้ แจ๋ว <coughs> 16 ตัวเมียเบอร์ 14 จับได้อยู่ฝั่งหนึ่ง ฝั่งโน้น
อ่ะ ใส่ข้างล่าง
ใส่ข้างล่าง แบบนี้แหละ ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังนะครับ ว่าเสียงเครื่องนิ่มไหม คันนี้เปลี่ยนแหวนแล้วก็เปลี่ยน <coughs> ชาบก้านนะครับ ชาบก้าน เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ทำโดยช่างเก่งครับ จัดให้ครับ วันเดียวรู้เรื่อง ใครที่หาแมคโครไว้ใช้งานหน้าแล้งนี้ครับ มาดูได้ครับ อยู่บ้านกวดนะครับ โทรมา 0883673447 ครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อย เราติดเครื่องเบ้าง เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาติดเครื่องดูว่า เสียงจะนิ่มแค่ไหนครับ น้ำ โอเค ปกติ อู้ เดี๋ยวเลย จัน ลัดบอกไม่มีรั่วเลยทีนี้ นี่ครับประมาณนี้เลย ทำการติดตั้งคันโน้นครับอีกคันครับ แจ๋ว ไม่มีสั่นครับ ไม่มีไอเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเพราะว่า พี่เก่งแกเปิดน็อตนี้ดูว่าน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานไหม ครับตัวนี้ครับ ไม่มีรั่วครับไม่มีรั่ว จับได้ไหมจับได้ น้ำวนปกติ โอเคเลย เดี๋ยวผมจะทำการหมอบกุ้งกีหน่อยนะ หมอบกุ้งกีเรียบร้อย ให้ดูครับไม่มีควันเลยนะ เสียงโคตรนิ่มเลย โคตรนิ่มเลยครับ ไม่มีควันนะครับดู สุดจัด อ่ะ จะช่วยเหลาใส่คันนี้ต่อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครหารถไว้ใช้งานก็มาดูได้ครับ โทร 0883673447 ครับ อยู่อำเภอบ้านกรวดครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม